สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
พร้อมจุดไหนรอเลย ณัฐวุฒิ บก.ลายจุด ลั่น ครั้งสุดท้ายก่อนยกระดับการชุมนุม เหน็บแรงประยุทธ์ ณัฐวุฒิ ควง บก.ลายจุด เปิดเส้นทาง ยี่สิบเก้า สิงหา คาร์ม็อบคอลเอ้าท์ เล็งยกระดับชุมนุมใหญ่ ขับไล่ประยุทธ์ จัดเวทีลงมติไม่ไว้วางใจนอกสภา คู่ขนานเวทีซักฟอก ที่สำนักข่าว ยู ดี ดี นิวส์ แยกแคราย จังหวัดนนทบุรี นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ แกนนำเครือข่ายไล่ประยุทธ์ หรือ อหต.พร้อมด้วยนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือ บก.ลายจุด แถลงรายละเอียดกิจกรรมนัดชุมนุม ยี่สิบเก้า สิงหา คาร์ม็อบคอลเอ้าท์ว่าการนัดครั้งนี้ถือเป็นการครั้งสำคัญ หลังจากนี้เราจะยกระดับการเคลื่อนไหว เชิญชวนประชาชนทั้งประเทศ ออกมาแสดงพลัง ไม่ไว้วางใจ และขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เพื่อแสดงให้เห็นว่ามีประชาชนมากมายเพียงใดที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์โดยวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม จึงเป็นการแสดงพลังครั้งสุดท้ายก่อนยกระดับการชุมนุมใหญ่ ซึ่งครั้งนี้ยังคงเช่นเดิม มีสีสันจัดประกวดตกแต่งรถ ป้ายข้อความ เพิ่มเติมคือการประกวดภาพถ่ายจากช่างภาพสมัคร ช่างภาพอิสระ ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ โดยนำภาพถ่ายขึ้นโชว์ในโลกออนไลน์ จะมีคณะกรรมการตรวจสอบและให้คะแนน นอกจากนั้นยังมีการประกวดของเชียร์สองข้างทางในการมีส่วนร่วมและเผยแพร่ภาพลงในโซเชียลมีเดีย เป็นการหลอมรวมพลังในทุกกลุ่มมาร่วมกันเดินไปในทิศทางเดียวกัน นายณัฐวุฒิกล่าวอีกว่านัดหมายในเวลา สิบสี่นาฬิกาเริ่มจากแยกเกษตรหัวขบวนมุ่งหน้าถนนวิภาวดี ท้ายขบวนยาวไปทางฝั่งถนนเกษตรนวมินทร์ เวลา สิบห้านาฬิกาจะเคลื่อนขบวนลอดใต้อุโมงค์เกษตร ผ่านหน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ข้ามสะพานถนนวิภาวดี ผ่านหน้าเรือนจำ ข้ามสะพานแยกพงเพชร ข้ามสะพานแยกแคราย มุ่งสู่ถนนรัตนาธิเบศร์ ข้ามสะพานพระนั่งเกล้าใหม่ ผ่านแยกท่าอิฐ ขึ้นสะพานยกระดับ วนขวาไปทางถนนราชพฤกษ์เกาะช่องจราจรซ้ายสุด จากนั้นขึ้นสะพานยกระดับวนขวาเข้าถนนชัยพฤกษ์ มุ่งหน้าไปทางปากเกร็ด ขึ้นสะพานพระรามสี่ ลงสะพานทางซ้าย เข้าห้าแยกปากเกร็ด เลี้ยวซ้าย เข้าถนนติวานนท์ มุ่งหน้าสวนสมเด็จ ตรงไปเรื่อยๆ จะเข้าเขตเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดนนทบุรี ปทุมธานี ก่อนมุ่งหน้าไปทางปทุมธานี ข้ามสะพานปทุมธานี แล้วไปสุดทางที่ลายเทพปทุม ริมแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณหน้าศาลากลางหลังเก่าจังหวัดปทุมธานีเราจะไปเส้นทางเดียวกันทั้งขบวนคาร์ม็อบคอลเอ้าท์ครั้งนี้มีระยะทางไกลรวม ห้าสิบ กิโลเมตรเชื่อมต่อกรุงเทพและปริมณฑลในพื้นที่ สาม จังหวัดพอถึงจุดหมายปลายทางจะมีการปราศัยปิดขบวนพร้อมประกาศเจตนารมณ์ขับไล่พลเอกประยุทธ์แล้วเราจะแจ้งนัดชุมนุมใหญ่ในครั้งถัดไปซึ่งจะไม่เห็นการเคลื่อนขบวนอย่างที่ผ่านมา นายณัฐวุฒิกล่าวว่ายืนยันหลักการชุมนุมด้วยสันติวิธีไม่เข้าพื้นที่เปราะบางหรือพื้นที่เผชิญหน้าที่อาจเกิดความรุนแรงในทุกรูปแบบไม่มีลุยไม่มีเผชิญหน้าไม่มีปะทะมีแต่ความมุ่งมั่นขับไล่พลเอกประยุทธ์ให้พ้นตำแหน่งนายกเรายินดีเปิดรับทุกคนทุกกลุ่มทุกฝ่ายที่มีเจตนาร่วมกันและจะประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้าใจเส้นทางและอำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยให้ประชาชน นายณัฐวุฒิกล่าวว่าในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมทุกอย่างจะเริ่มต้นและจบลงด้วยความสงบเรียบร้อยในเวลา สิบแปดนาฬิกาจะประกาศยุติชุมนุมและหวังว่าจะไม่เกิดความรุนแรงในพื้นที่ใดในวันนั้นและหวังว่าพลังเนื้อหาสาระของคาร์ม็อบคอลเอ้าท์จะมีพื้นที่สาธารณะในทุกช่องทางของสื่อมวลชนเพื่อสื่อถึงประชาชนทั้งคนไทยและคนทั่วโลกได้อย่างเต็มที่ส่วนที่มีการปะทะกันระหว่างประชาชนและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่สามเหลี่ยมดินแดงนั้นรัฐจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ขอเรียกร้องให้รับฟังเสียงจากเยาวชนและลดการใช้ความรุนแรงลดเงื่อนไขการเผชิญหน้าและเราเรียกร้องนายกรัฐมนตรีหรือผู้ใหญ่ในรัฐบาลส่งสัญญาณให้ชัดว่าเจ้าหน้าที่ต้องไม่ปะทะหรือใช้กำลังกับประชาชนอีกต่อไปด้านนายสมบัติกล่าวว่ารูปแบบคาร์ม็อบเดินมาถึงจุดสำคัญครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าแล้วมั่นใจว่าจะมีประชาชนเข้าร่วมจำนวนมากที่สุดเท่าที่เราเคยทำกิจกรรมมาจำนวนคนที่เข้าร่วมกิจกรรมถือเป็นหน้าตักที่จะเสนอไปถึงตัวพลเอกประยุทธ์และพรรคร่วมรัฐบาลว่าเราเป็นประชาชนกลุ่มไม่น้อยที่ออกมาเคลื่อนไหว หลังวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมจะมีความเคลื่อนไหวในสภามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง สอง กันยายนซึ่งเราจะจัดกิจกรรมใหญ่ลงคะแนนไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์และรัฐบาลนอกสภาหมายความว่าในสภาก็มีการอภิปรายกันไปเป็นเรื่องของฝ่ายการเมืองแต่นอกสภาเราจะมีเวทีชุมนุมใหญ่เคลื่อนไหวพร้อมกันและเชิญประชาชนมาร่วมลงคะแนนไม่ไว้วางใจรัฐบาลหากเสียงของประชาชนออกมาว่าไม่ไว้วางใจรัฐบาลแต่เสียงในสภาออกมาว่าสสไว้วางใจรัฐบาลสิ่งนี้จะกลายเป็นประเด็นและเงื่อนไขนำไปสู่การชุมนุมใหญ่ที่ต่อเนื่องทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญ และเป็นโอกาสที่ประชาชนจะร่วมมือกันรีดยางอายของพลเอกประยุทธ์ ซึ่งปกติคนมียางอายทำผิดพลาดนิดหน่อยก็ต้องยอมรับ แต่ประยุทธ์ไม่เคยแสดงความรับผิดชอบ ยางอายอาจจะอยู่ลึกมาก หรืออาจมีน้อย พวกเราต้องช่วยกันรีด เราไม่ควรให้พลเอกประยุทธ์ทำเละเทะไปมากกว่านี้ หากไม่สามารถสร้างยางอายด้วยตัวเองได้ ผมขอเรียกร้องให้พรรคร่วมรัฐบาลช่วยทำให้พลเอกประยุทธ์ลงจากอำนาจเสียที หากพรรคร่วมรัฐบาลยังคงเป็นนั่งร้านให้ประยุทธ์ สุดท้ายประชาชนจะเป็นคนตัดสินพรรคร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาใด ช่วงนี้หรือการเลือกตั้งในโอกาสต่อไป ผมมองว่า สิบ วันหลังจากนี้จะมีความเข้มข้นทางการเมืองขึ้นเรื่อยๆ บก.ลายจุดกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ